ไป ยืมก้อนขอกินข้าวเดียวนี่จะไปให้ ไปล่ะ ไม่จะปากเลย
เสียงนกหวีดลากยาวเบอร์แปดสองสามห้า ซัดยาวข้ามคานลูกนี้ทักทายไปก่อนโดยการลูกยิงไกล กลางทุ่งก็ไม่รีบนะครับฝากบอลยาว โดนเคลียร์ไปโดยเบอร์สิบของสองสามห้า บอลทุ่มของอบต พระกลางทุ่งเบอร์สี่ ทุ่มให้เบอร์ห้าเบอร์ห้าใจไม่รู้กันลูกนี้ ลูกออกหลัง บอลโยนจากจากหน้ากรอบประตูของสองสามห้า
เอาลงเอาลงโอ้ย เอาไปถามแล้วนะ
รักษาประตูสองสามห้าวาง จะได้โยนลูกนี้ในแดนกลาง โอ้ยังเอาบอลลงในเบอร์แปดสองสามห้าครึ่งบอล ยังของบอลของสองสามห้า สองสามห้าลูกนี้ประตูออกมา ซัดไก่ ออกมาเข้าทางของ อบตพระกลางทุ่งอบตสิบห้า ปืนหลักในเบอร์หก อบตพระกลางทุ่งไม่ทันนะลูกนี้ลูกออกเป็นบอลทุ่มของสองสามห้า
ต้องเอารุ่นไปอีกนะลงเตะกันหมด เอาตายกันไปข้างหนึ่งในสนาม
เอาฟุตบอลด้วยครับ สามห้าโดยเบอร์เก้า ขนานเส้น กระดกบอลยก ตรงนี้อยู่ในแดนของ อบตพระกลางทุ่ง บอลดึงล็อกหลบหนึ่งสองไม่วนของสองสามห้า เขาสกัดไว้ได้ลูกนี้ ดึงขึ้นหลังส่งหลังให้สิบ สิบวาง เอายาวลูกนี้ ทันไม่ทันขั้นเดินพอทันลูกนี้โดนจิ้มออกไปสองสภาได้ทุ่ม ทุ่มเร็วเลยลูกนี้ เข้าทางของสองสภาอีกครั้งหนึ่งกระชากลากเลยโดยเบอร์สิบ ยังไม่เปิดบอลเปิดก็แล้วลูกนี้ลูกออกหลัง ลูกเตะมุมของสองสามห้า สามารถจะได้ วาง ลูกเตะมุมหรือลูกคอนเนอร์ซัดลูกเลียนมาลูกนี้ไม่มีใครมาเติมลูกออกข้าง ดึงขึ้นหลังสองสามห้าสามเก้าเออสามเก้า ตรงนี้หมายมั่นปั้นมือก็จะเอาที่สามให้ได้สองสามห้า เข้าทางของเบอร์สิบตัดสินใจสัตว์ลูกนี้โดนบัง ลูกกระชอกออก ออกข้างสองสามห้าได้ทุ่ม ขอบคุณนะครับขอบคุณขอแจ้งนะครับขอบคุณร้อย ร้อยโทพิชิตรอง รองพัฒน์นะครับ ชุดประสานงานเพื่อความมั่นคงนะครับท่านได้มาสนับสนุนมอบเครื่องดื่มนะครับขอบคุณท่าน ด้วย ความเคารพนะครับร้อยโทพิชิตรองพัฒน์ชุดประสานงานเพื่อความมั่นคงนะครับ ท่านได้มาสนับสนุนร่วมงานนะครับขอบคุณนะครับ ทีมสนามวอลเลย์วอลเลย์บอลนะครับขอขอแซงนะครับ ทาง โทรศัพท์ได้หล่นหายนะครับเพราะว่ามีแอปสำคัญนะครับ ของคุณครู คุณครูแก้วนะครับ ก็ขอขอให้ท่านที่ได้เก็บได้เก็บได้นะครับ ก็ก็ขอให้ส่งด้วยครับเพราะว่ามีแอปสำคัญนะครับมีรางวัลให้นะครับ เอาคนละแก้วครับ ขอให้นำส่งนะครับน้องๆด้วยใครเก็บได้นะครับเพราะว่ามีมีมีความสำคัญนะครับในโทรศัพท์เพราะว่า เครื่องมือสื่อสารมีแอปอะไรต่างๆนะครับ ออกมาต่อแล้วการทุ่มของบอลทางใจตามช่องนะครับก็ยังไม่ผ่านผู้เล่นของ สองสามห้าสกัดเคลียร์ออกมาอยู่ในแดนของ อบต.พระกลางทุ่ง วางบอลยาวตามช่อง ก็ยังไม่ผ่านโดนสกัดเคลียร์ออกลูก สู้กันในแดนกลางนะครับ บอลไปยังแนวหน้ากรรมการเป่า ไม่ว่าอะไรนะครับให้เล่นต่อ กรรมการให้เล่น ดึงบอลขึ้นหลัง คืนหลังจ่ายตามช่อง ตามแนวคืนหลัง ก็ยังไม่รีบดึงผู้เล่นของสองสามห้านะครับ ลูกนี้ไม่เป็นไรนะครับลั่นออกข้าง จับไม่อยู่ สูบบุหรี่ในที่สาธารณะโดนปรับ คุณหมอมาเองนะครับโดนปรับนะครับวันนี้ ใครที่ดูดบุหรี่ในที่สาธารณะโดนปรับแน่นอน ใครเอาของคุณเมาก็ไม่ปรับนะครับ สองสามห้าได้วาง ยังหน้าประตู ผู้รักษาประตู สองสามห้าสกอร์ยัง ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ
ไอ้อาทิตย์ตายแต่พี่อีบิวแหละลำเนี่ยที่ตายเนี่ยเพราะว่าลำเดียวมันเอาลูก กินโชยเลยครับ
สกัดลูกนี้เช็ดกรรมการเป่าแล้วครับลูกออก เลี้ยงบอลขึ้นมา อบต.พระกลางทุ่งได้ ในแดนกลาง ของสภาพไม่เข้า บอลไปมา ตรงนี้ก็ เข้าขวา จุดนั้นไม่ทันลูกนี้ออกหลังไป รักษาประตูสองสามห้าเพื่อนมาเติมสามเก้าดู ล็อกหลบหลังกระชากเข้ามันเข้าเข้าทางลูกนี้ไปแล้ว สองสามห้าได้คล้องบอล หนึ่งหลบรอเพื่อนมาเติมคืนให้เก้าเก้าวางยาวลูกนี้หน้าประตูเข้าไม่เข้าลูกนี้ เป็นลูกออก บอลของ อบต.กายอ้ำทิ้ง ตรงนี้ขึ้นหลังย้อนหลังนิดหน่อยให้เบอร์เก้าตัดสินใจวางหน้าประตู ขึ้นไม่ขึ้นลูกนี้เข้าทางยังไม่ยิงลูกนี้ใจสั้นๆขึ้นมาลูกนี้เคลียร์ไม่ได้ ความเสียวนะครับลูกนี้โดนเคลียร์ เคลียร์ออกไม่ได้โดยสองสามห้า ขึ้นกันเป็นแผงนะครับอบต.พระกลางทุ่งเข้าขา พูดตามภาษาบอลก็เข้าขาแล้วครับ ข้าวจีมานี้ด้วยนะข้าวจีนะสนับสนุนไปตั้งสองพันนะข้าวจียังไม่ได้เลย ขอบคุณครับคุณหมอเป็นที่เป็นห่วงนะครับยังมีครับ โอ้เจ้าข้ามผ่านลูกนี้ ออกบอลเร็วสองสามห้า หลังจากที่ ชุลมุนหน้าประตูวางยาวเหมือนกันลูกนี้หน้าประตูชนเอาเลยลูกส้มหล่นหรือไม่หล่นใบไม้ร่วง สัญญาแล้วลูกนี้ ประตูมองไม่เห็นนะประตู ประตูออกมาไกลนะครับลูกนี้ตัดสินใจ คนยิงนี่ตัดสินใจดีมากนะครับวางบอลยาว
เอาไม่
ตัดไปแล้วสองสามห้า ใบไม้ร่วงเป็นประตูไปแล้ว
เปิดมารับกันนะเขาย่าน
อบต.พระกลางทุ่ง
เป้ามาเด้อ
กลางทุ่งกระจายตามช่องลูกนี้โดนบัง โดนบังเล่นสั้นๆก็ยังเป็นบอลของ คืนหลัง เข้าทางของสองสามห้า ลูกนี้กรรมการเป่า ถือว่าแซะเข้าข้างหลัง เอาแพทย์สนามนะครับอาจจะแค้นนะครับ รู้อย่ามันนรงเนี่ยมาเอามาพูดไม้ให้หน่อยเนี่ยยังไม่ได้ยินเสียงเลยมาภาควอนเลย เขาเรียกว่าภาควอน วางยาวลงหน้าประตูเอาอีกแล้วเข้าข้างประตู ไปแล้วอบตพระกลางทุ่งออกบอลเร็ว สกอร์ตอนนี้ตามหลังของสองสามห้าวางยาว อาศัยเล่นเร็วก็ยังไม่เข้าทางของสองสามห้า สองสามห้า จากมองเพื่อนตามช่องให้สามสิบเก้าเข้าขวาเข้าขวาคืน
ออกมาเลย
ถูกจุดลูกนี้เป็นบอลของอบตพระกลางทุ่งเป็นของพระกลางทุ่งรอเพื่อนมาเติมดึงหลบจ่ายตามช่องลูกนี้ไปเลยสาม ไม่เข้า ซุปเปอร์เซฟแล้วลูกนี้เอาอีกทีซุปเปอร์เซฟของสามห้า เอาสองผู้รักษาประตู เอาสอง เอาเป็นบอลของ บอลออกหลัง ในการเดียว ทดสอบหนึ่งสอง ทดสอบหนึ่งสอง
เอ๊บ ยาว
อบตพระกลางทุ่งหลังจากสกอร์นำอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งผมหนักแล้วตอนนี้ ยังดึงคืนหลัง ต่อให้สองสามห้า
เฮ้ย
ดันขึ้นสูงวางบอลไม่มีอะไรลูกนี้เป็นลูกออก อบตพระกลางทุ่ง ได้ทุ่มทุ่มให้สี่ดึงล็อกลบหนึ่งสองสามกรรมการไม่ว่าอะไรให้เล่นต่อเป็น สี่ของสวนกลับเร็วสองสามห้าจ่ายตามช่องลูกนี้เปิ้ลไปด้านหน้า เอาทางลูกนี้เข้าข้ออีกแล้ว ดึงหลบเบอร์แปดโดนแซะลูกยังไม่ออกกรรมการเป่าลูกออกหลัง ลูกตั้งเตะ โยนหน้าประตู อบตพระกลางทุ่ง ก็ยังเป็นบอลของ เสียงนกหวีดลากยาวกรรมการเป่าฟาว ผู้กองเชษบอกว่าไม่อาชีพอบตนะครับเพราะว่าท่านเป็นตำรวจท่านว่านะลูกชายไม่อาชีพท่านลูกชายลงเตะก็ไม่อาชีพนะครับเพราะท่านถือ ท่านยังเป็นตำรวจอยู่นะครับเชียร์สองสามห้าท่านว่า ตชรไม่ใช่ตำรวจเหรอครับ โอ้ผิดจุดนะครับขออภัยนะครับ อบตได้จุดโทษซัดลูกนี้เลียดโดนบัง หาแล้วหน้าเคียออกหลัง บอลเล่นสั้นๆของอบตพระกลางทุ่ง ลูกออกโดนแซะออกได้ทุ่มอบตพระกลางทุ่งได้ทุ่ม ยาวหน้าประตูโดนเคลียร์อีกครั้งหนึ่ง เป็นลูกเตะมุม ลูกเตะมุมถือว่าเป็นลูกอันตรายอีกลูกหนึ่ง อบตโหมหนักแล้วตอนนี้ เล่นลูก โยนมาอุปยมาเข้าทาง ลูกนี้ปิ้น สองสามสมบูรณ์หน้าประตูอยู่ พยายามวางยาวลูกนี้โดนบล็อกไม่ได้ เอาไปเข้าทางของสองสามห้าสวนกลับเร็ว ครึ่งครึ่งบอล เบิ้ลไปทางหน้าแล้วเอาแล้วครับสองต่อหนึ่งหนึ่งต่อสองวางบอลยาวมาไม่ทันลูกนี้ เสียงนกหวีดลากยาวหมดเวลา หมดเวลาครึ่งแรกนะครับหนึ่ง เอามันต้องมีคู่มันต้องมีข้อมูลนะครับคนภาคนี่ภาคไปเรื่อยๆนะไม่รู้ว่าครึ่งหลังหรือครึ่งแรก ผู้ใหญ่ณรงค์ศิริวงศ์มีคนต้องการพบนะครับผมที่กองอำนวยการโดยด่วน
รอบนี้สนุกไปด้วยกันกับน้องนุ่นธิดาพรสายรักค่ะ ไปได้